สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Mac Property อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมบ้านสร้างใหม่ชั้นเดียวสไตล์นอร์ดิกนะครับ ซึ่งบ้านเนี่ยตั้งอยู่ตำบล หนองแก๋วอำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ใกล้กาดฝรั่ง ตลาดหางดง เดินทางไปสนามบินเชียงใหม่ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีครับ เหมือนเดิมนะครับ ก่อนจะเข้าไปชมภายในตัวบ้านยังไงผมฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดชมคลิปดีๆจากทางช่อง Mac Property ครับ บ้านนะครับจะเป็นบ้านนอกโครงการไม่มีค่าส่วนกลาง ขนาดที่ดินจะเริ่มต้นที่ สี่สิบหกจุดเจ็ด ถึง แปดสิบเอ็ดจุดแปด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตร มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ ราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาท ถึง สองล้านห้าแสนห้าหมื่น บาท เป็นราคาที่ยังไม่รวมตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ครับ บ้านหลังที่ผมจะพามาชมหลังนี้นะครับ จะมีขนาดที่ดินอยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดหก ตารางวา ราคา สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทครับ บริเวณด้านหน้าตัวบ้านนะครับ ทางเจ้าของก็จะปูสนามหญ้าตรงนี้ให้ มีก๊อกน้ำสนามให้หนึ่งจุดนะครับ เอาไว้สำหรับรดน้ำต้นไม้นะครับผมตรงนี้ ตรงนี้เราก็สามารถนั่งรับประทานอาหารร่วมกันด้านหน้าบ้านตรงนี้ได้นะครับ ผมว่าออกกำลังกายด้านหน้าบ้านก็ได้ตรงนี้เช่นกันเนาะ แล้วก็ โรงจอดรถนะครับ ก็สามารถจอดรถในร่มตรงนี้ได้สองคัน แล้วก็จอดซ้อนคันอีกสองคัน รวมกันเป็นสี่คันได้ครับ มีก๊อกน้ำสนามตรงโรงจอดรถให้อีกหนึ่งจุดนะครับ เอาไว้สำหรับ ล้างรถตรงนี้ได้ครับ ด้านในโรงจอดรถก็นะครับ ก็จะมีปลั๊กไฟตรงนี้ให้หนึ่งจุดครับ เอาไว้รองรับรถที่สามารถชาร์จไฟได้ในอนาคตครับ ตรงเฉลียงทางขึ้นหน้าบ้านนะครับ มี ตู้เก็บรองเท้านะครับผม แล้วก็มีที่นั่งใส่รองเท้าสำหรับหน้าบ้านตรงนี้ให้หนึ่งจุด แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปชมข้างในตัวบ้านกันต่อครับ เดินเข้ามาภายในตัวบ้านนะครับ เราไปพบกับโซนห้องนั่งเล่นหรือว่า living room ครับ จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ สามคูณหก เมตรโดยประมาณนะครับผม เราสามารถวางทีวี วางชุดรับแขก วางโซฟาบริเวณตรงนี้ได้ครับ แล้วก็พิเศษเลยสำหรับบ้านหลังนี้นะครับผม ฝ้าเพดานก็จะสูงถึงประมาณ หก เมตรเลยครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องนอน master ครับ ห้องนอน master นะครับก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณสามคูณห้าจุดห้า เมตรเลยซึ่งค่อนข้างกว้างมากเลยนะครับผมสามารถวางเตียงนอนขนาดห้าฟุตหกฟุตได้เลยนะครับจัดสรรวางโต๊ะตู้เตียงไว้มุมต่างๆได้แล้วก็ห้องนอน master ก็จะมีห้องน้ำในตัวหนึ่งห้องครับ ห้องน้ำนะครับก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า คูณ สาม เมตรโดยประมาณนะครับสุขภัณฑ์นะครับจะเป็นของ American Standard จะมีเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าอ่างล้างหน้าแล้วก็กระจกเงาครับ โซนอาบน้ำนะครับก็จะแบ่งเป็นโซนแห้งโซนเปียก มีกำแพงกั้นโซนแห้งโซนเปียกตรงนี้ให้แล้วก็มาพร้อมกับฝักบัวครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องนอนห้องที่สองกันครับ ห้องนอนห้องที่สองนะครับก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณสามคูณสี่เมตรนะครับผมก็สามารถวางเตียงนอนขนาดห้าฟุตหกฟุตได้เช่นกันครับห้องนี้ ต่อไปด้านในจะเป็นห้องนอนห้องที่สามนะครับ ห้องนอนห้องที่สามนะครับก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณสามคูณสามจุดห้า เมตรนะครับสามารถวางเตียงนอนขนาดห้าฟุตหกฟุตได้เช่นกันครับผมห้องนี้ ห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องนอนห้องที่สองห้องที่สามจะใช้ห้องน้ำรวมร่วมกันคือห้องนี้ครับ ห้องน้ำรวมนะครับจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า คูณ สาม เมตรประมาณตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าอ่างล้างหน้าแล้วก็กระจกเงาครับ ข้างล่างจะมีตู้เก็บของข้างล่างตรงนี้ให้นะครับ ตรงนี้จะเป็นตู้เก็บของตรงกระจกเงา สุขภัณฑ์นะครับผมจะเป็นของ American Standard โซนอาบน้ำก็จะแบ่งเป็นโซนแห้งโซนเปียกเราสามารถทำกระจกกั้นโซนแห้งโซนเปียกตรงนี้ได้แล้วก็จะมาพร้อมกับฝักบัวครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องครัวครับ ห้องครัวนะครับจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณสามคูณสามจุดห้า เมตรนะครับมาพร้อมกับเคาน์เตอร์ครัวครับ ตรงนี้เป็นตู้นะครับเอาไว้ใส่ เตาแก๊สตรงนี้ได้ แล้วก็มีตู้เก็บของใต้เคาน์เตอร์ครัวตรงนี้ให้ครับ มีปลั๊กไฟตรงนี้ให้หนึ่งจุดแล้วก็มีซิงค์ล้างจานให้หนึ่งหลุมครับ ตรงห้องครัวนะครับก็จะมีประตูเปิดออกไปลานซักล้าง ลานซักล้างตรงนี้นะครับ ก็จะมีก๊อกน้ำแล้วก็มีปลั๊กไฟเอาไว้สำหรับวางเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าด้านข้างตัวบ้านตรงนี้ได้ครับ รับชมภายในตัวบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านออกไปชมด้านนอกตัวบ้านรอบๆตัวบ้านกันครับ บริเวณด้านข้างตัวบ้านแล้วก็รอบๆตัวบ้านนะครับ ทางเจ้าของก็จะเทพื้นคอนกรีตให้รอบๆตัวบ้านเลย แล้วก็ปูสนามหญ้าให้รอบๆตัวบ้านเช่นกันครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณด้านหลังตัวบ้านนะครับ ก็จะมีพื้นที่ระหว่างกำแพงถึงตัวบ้านอยู่ที่ประมาณ สี่ เมตรครับ สามารถปลูกพืชผักสวนครัวบริเวณด้านหลังตัวบ้านตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มีก๊อกน้ำสนามให้หนึ่งจุดเอาไว้สำหรับรดน้ำต้นไม้รดน้ำพืชผักสวนครัวด้านหลังบ้านนะครับ ตรงนี้จะเป็นลานซักล้างนะครับ มีประตูเปิดเข้าไปทางห้องครัวด้านหลังตัวบ้านเราได้ ก็จะมี ปลั๊กไฟแล้วก็ก๊อกน้ำครับสำหรับเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้านะครับ รอบๆตัวบ้านก็จะเทพื้นคอนกรีตให้รอบๆตัวบ้านเลยนะครับผม แล้วเราก็สามารถเดินทะลุมาถึงบริเวณด้านหน้าตัวบ้านได้ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิวบ้านสร้างใหม่ชั้นเดียวสไตล์นอร์ดิก ตำบลหนองแก๋ว อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ใกล้กาดฝรั่งหลังนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนสนใจอยากนัดชมบ้านหลังนี้นะครับ ติดต่อผมมาได้ตรงที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างตรงนี้เลย ยังไงผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดชมคลิปรีวิวบ้านสวยๆจากทางช่อง Mac Property และไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ